สวัสดีครับซุกยู้สตูดิโอครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป สุผู้สุคนครับวันนี้ เราสิมาเรียนรู้การเฮ็ด หมูสไลด์ครับ เนื้อสไลด์ครับ อันดับแรกครับเราซื้อหมูมาแล้วจากตลาดครับเราได้เนื้อได้หมูมาแล้วครับเราก็มาเอาฟิล์มบางๆสิม้วนม้วนม้วน ม้วนให้มันเป็นลักษณะสิครับ อันนี้สามสั้นครับผมลอกหนังออกแล้วครับเหลือแต่เนื้อข้างในครับเวลาสไลด์ออกมาเนี่ยโอ้ยน่ากินครับเอาไปชาบูเอาไปจุ่มเอาไปจิ้มเอาไปกริ้ว กระทะ ได้หมดทุกอย่างครับแล้วแต่มักครับ ชีวิตเจ้าเจ้าดีไซน์เอาครับ สำหรับทุกท่านพร้อมสีสไลด์หมูสไลด์เนื้อแล้วนะครับกลับไปลุยกันเลยครับ Let's go โลดอร่อยเดินหน้ากับซุกยู้สตูดิโอครับลุยครับไอ้ นี่ครับคือเครื่องสไลด์เนื้อสไลด์หมูนะครับเครื่องนี้ผมซื้อมาได้ตั้งแต่ปี 2555 นะครับ ก็ประมาณ 8 ปีแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับหลักการการทำงานง่ายๆนะครับ ตัวนี้บรรจุหมูเข้าไปครับบรรจุกระสุนครับ นี่คือเนื้อสันคอหมูนะครับ ตัวนี้คือด้านหน้าใบมีด ตัวนี้ด้านหน้าใบมีดนะครับ เปิดสวิตช์เลยครับออนนะครับ ใบมีดก็จะหมุนครับสังเกตดูตรงนี้นะครับใบมีดหมุนติ้ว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 ครับ ส่วนตัวนี้คือ แกนปรับความหนานะครับว่าเราอยากได้เนื้อหนาเนื้อบางขนาดไหนนะครับสมมุติว่าผมปิดอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นขอบใบมีด เห็นไหมครับเห็นขอบใบมีดไหมครับ มันจะไม่มีเลยนะครับดูข้างๆครับ ถ้าผมปรับหมุนซ้ายมา ครับ ตัวบังคับตัวนี้ก็จะเลื่อนมาเห็นไหมครับเห็นระยะใบมีดห่างไหมครับนี่ครับคือความบางความหนาของเนื้อนะครับ นี่ครับผมชอบบางๆครับ จุ่มปุ๊บอร่อยปุ๊บก็จะปรับหน้ามีดประมาณนี้ครับประมาณมิล2 มิลประมาณนี้ครับแล้วแต่ชอบนะครับก็ลองสไลด์ดูก่อนนะครับ มาลองดูเลยนะครับเราก็จับเจ้าตัวหมูนะครับวันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับจับอย่างนี้แล้วก็สไลด์ไปข้างหน้าครับ ครับแค่นี้เองครับ ให้มันผ่านใบมีดกลมๆตรงนี้ครับ และเนื้อหมูที่เราสไลด์ก็จะออกด้านหลังครับเห็นไหมครับ อีกรอบนะครับ นี่ครับ ดันไปข้างหน้าครับ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเนื้อแข็งมากท่านก็ออกแรงเยอะหน่อยนะครับถ้าเนื้อพอดีพอดีอุณหภูมิได้พอดีเห็นไหมครับ หมูก็จะออกมาด้านหลังเป็นหมูชาบู ได้อย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียวครับอร่อยยกบ้านครับอร่อยเดินหน้าครับ ทีนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูด้านหลังของใบมีดนะครับว่าหมูมันออกมาเป็นลักษณะแบบไหนด้านหน้าท่านเห็นแล้วนะครับ นี่คือด้านหลังของใบมีดที่เนื้อหรือหมูจะออกมาด้านหลังนะครับผมสไลด์เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อหมูเป็นชิ้น ที่เราม้วนไว้นะครับม้วนโดยฟิล์มใสไว้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้แล้วก็ใส่จานได้เลยครับ เรียงเพื่อความสวยงามนะครับหน้าตาสีสันนะครับ image นะครับอย่าลืมนะครับผมเคยบอกแล้วนะครับการทำอาหารทุกชนิดนะครับมาตรฐานคือความสะอาด2อนั่นเองครับอาดอ้านครับ นี่ครับเราสไลด์แล้วเราก็เรียงไว้อย่างนี้มาดูกันเลยนะครับว่าสไลด์เต็มจานแล้วมันจะสวยงามน่ากินขนาดไหนครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
เครื่องสไลด์หมูสไลด์เนื้อประเภทนี้นะครับ ก็มีขายทั่วไปนะครับ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ หาได้ไม่ยากครับ ใบมีดก็จะมีหลายขนาดนะครับ6 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้วนะครับราคาก็แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับลักษณะความใหญ่ของใบมีดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ ใบมีดของผม 10 นิ้วครับ ซื้อมานานแล้วครับ ปี 2555 นะครับ ได้ 8 ปีแล้วราคา ซื้อตอนนั้น 32,000 บาทนะครับ ทนครับถือว่าทนมากครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ ใบมีดก็สามารถรับได้นะครับ เพราะบนหัวนี้เป็นหินลับมีดครับ นี่ครับบนเจ้าหัวตัวนี้มีหินลับมีดให้นะครับ วิธีลับเดี๋ยวผมสอนในคลิปต่อไปนะครับ ชอบยังไงก็กดไลค์ใช่ก็กด แชร์ ถูกใจก็กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลและคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับผม ลักษณะประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ้งๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับร่ำรวยทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ